สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ประเทศไทยก็เข้าสู่หน้าฝนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ วันนี้ไมค์กับมิ้นก็หยิบน้ำหอมทั้งหมด 5 ตัวที่เข้ากับบรรยากาศหน้าฝนมารีวิวค่ะ
ใช่ ช่วงนี้ฝนก็ตกทุกวันเลยนะคะ แล้วก็ 5 ตัวที่เราเลือกมาก็จะมีกลิ่นที่มีความชุ่มฉ่ำเหมาะกับอากาศชื้นๆช่วงนี้มากๆ ฉีดแล้วยิ่งส่งเสริมให้หอมค่ะ
เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีตัวไหนบ้างนะคะ เริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ เป็นแบรนด์ของ Christian Dior เนาะ Maison Christian Dior กลิ่น Lucky ค่ะ
ใช่ ตัวนี้เนี่ยก็คือเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะคะ เล็งมานานมาก หลายคนเนี่ยรีวิวว่าหอม ตัวนี้เป็นกลิ่นโทนดอกไม้ขาวสดชื่น ปลอดโปร่งสะอาดเนาะ
มานิยามกลิ่นนี้ว่าเป็นน้ำหอมที่มีกลิ่นผู้ดีมากๆเลย เพราะว่าเขาจะเด่นด้วยกลิ่นดอกไม้ขาว โดยเฉพาะดอกลิลลี่นะคะ แล้วก็มีความเขียวแบบเขียวของดอกไม้จริงๆอ่ะ แล้วก็มีความติดแป้ง powdery บางๆนะคะ ทำให้กลิ่นโดยรวมมันดูดีมากๆ
ตัวนี้เนี่ยฉีดแล้วก็นึกถึงแบบบรรยากาศนั่งเล่นที่ระเบียงข้างสวนในบ้านสไตล์ฝรั่งเศสอะไรเงี้ยมันมีความแบบผู้ดีอยู่นะคะ บรรยากาศแบบหลังฝนตกสบายๆเงี้ยท้องฟ้าปลอดโปร่งกลิ่นตัวนี้เขาจะมีความแบบปลอดโปร่งโอโซนิกอะไรเข้ามาด้วยนะทำให้แบบหอมมากๆเลย
ใช่ แล้วก็ character เด่นของตัวนี้นะคะ ก็คือกลิ่นเขาฟุ้งมาก ใครที่อยากได้น้ำหอมแนวแบบทิ้งกลิ่น ฉีดแล้วแบบเดินไปปุ๊บ แล้วก็กลิ่นแบบทิ้งตามหลังอะไรเงี้ย แนะนำตัวนี้มากๆนะคะ เพราะว่าความฟุ้งของเขามันไม่ได้แน่นจนแบบทำร้ายคนรอบข้าง แต่มันยังมีความโปร่งอยู่
ใช
แบบมันลอ่ยอวนฟุ้งในอากาศเวลาแบบมิ้นฉีดตัวนี้ทีนึงก็คือแบบมาอยู่ไกลมากก็คือได้กลิ่น แล้วดมไกลอะหอมมาก
ใช่เป็นกลิ่นแบบเหมือนช่อดอกลิลลี่ใหญ่ๆที่แบบมีพรมน้ำปลอยๆมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหอมมากเลย
เป็นน้ำหอมที่แบบ friendly อะ ถ้าใครได้กลิ่นอยู่ใกล้ๆเราแล้วแบบได้กลิ่นแบบนี้น่าจะแบบรู้สึกดีเลยแหละ
ใช่ค่ะ ตัวถัดไปนะคะเป็นน้ำหอมจากบ้าน Vive Perfume ค่ะ ตัวนี้เนี่ยชื่อกลิ่นว่า Eden Wanderer นะคะ จริงๆอ่ะมันเป็น Summer Collection ของบ้านนี้ ซึ่ง Vive เนี่ยเป็นแบรนด์ไทยนะคะ แต่ว่ากลิ่นเนี่ยเขามีความดอกส้มแอปเปิลสดชื่นชุ่มฉ่ำหอมหวาน เราก็เลยนึกไปถึงแบบบรรยากาศหน้าฝนฉีดแล้วมันแบบดมสบายฉ่ำๆมากกว่า ไม่ได้แบบว่าสดชื่นต้อนรับหน้าร้อนอะไรขนาดนั้น
กลิ่นตัวนี้ดมและฮีลใจมาก มันมีความผ่อนคลายมากค่ะ แล้วก็หอมดอกส้มแบบฉ่ำๆแบบที่มิ้นพูดไป ใครมีต้นส้มอยู่ที่บ้านนะคะ ก็คือแบบเหมือนยกกระถางต้นส้มมาวางอะ แล้วเราก็คือนั่งดมกลิ่น ฟีลประมาณนั้นเลย มันแบบจริงมาก หอมธรรมชาติมาก
ใช่ ตัวนี้มันเป็นกลิ่นแบบดอกส้ม เปลือกส้ม เปรี้ยวๆผ่อนคลายอะค่ะ แล้วมันก็มีแบบโน้ตกลิ่นแบบดอกไม้ แล้วก็แอปเปิลหวานๆ นึกถึงสวนผลไม้ดอกไม้
ใช่ ฟีลกลิ่นก็คือเหมือนแบบสวนที่ปลูก พืชที่เต็มไปด้วยใบไม้สีเข้มๆอะ มันมีความชุ่มฉ่ำนะคะ แล้วก็แบบกลิ่นของผืนดิน กลิ่นของเปลือกส้ม บางๆมันวนๆรวมๆเข้าจมูกเราได้หลาย feeling มากแล้วก็แบบดมแล้วอยากดมแล้วดมอีกอะ
เป็นกลิ่นที่สดชื่นสดใสนะคะ ใครที่ love ส้ม love ดอกส้มก็แนะนำมากๆค่ะ
ใช่ค่ะตัวต่อมานะคะก็เป็น
Jo Malone
จากแบรนด์ Jo Malone กลิ่น Wild Bluebell นะคะ
ใช่เป็นกลิ่นโปรดตลอดกาล กลิ่นนี้เหมาะกับฝนตกมากๆ
ใช่
เพราะกลิ่นมันฉ่ำมาก
แล้วเราก็แบบ รีวิวบ่อยมากแต่แบบคลิปเนี้ยต้องเอามาพูดเพราะว่าแบบกลิ่นมันเหมาะกับหน้าฝนจริงๆเขาก็มีความฉ่ำของดอกไม้เนาะ feel แบบบรรยากาศน้ำค้างเย็นๆยามเช้าที่มันเกาะใบไม้อยู่
ใช่เหมือนแบบเปิดหน้าต่างมาตอนเช้าแล้วก็ได้กลิ่นหอมบางเบาของดอกบลูเบลอะที่ชุ่มน้ำค้างตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วกลิ่นมันแบบเย็นมากอะฉีดแล้วแบบรู้สึกแบบเย็นฉ่ำไปหมดเลยอะ
ใช่แล้วแบบกลิ่นเขามันอ่อนๆบางๆแล้วก็โปร่งเป็นดอกไม้ที่โปร่งเนาะแล้วมันก็ฉ่ำน้ำก็เลยแบบมีความอ่อนโยน feeling ก็จะเหมือนแบบว่าผู้หญิง
ใจดีเนาะผู้หญิงแบบใจดีใจเย็นดูสง่างามแล้วก็ตัวเนี้ยมันเป็นน้ำหอมที่แบบหอมแบบเหมือนดอกไม้จริงๆอะ
อืม ใช่ ฉีดแล้วแบบรู้สึกดีอะ
เหมือนดมดอกไม้อะ
feel good
ของแบบธรรมชาติมากเนาะ
ใช่แบบอยากให้ไปลองนะคะมันหอมจริงๆตัวต่อมา
ใช่ค่ะตัวถัดมาก็เป็น
เป็นจาก แบรนด์ Celine เนาะ
ใช่ Celine นะคะชื่อกลิ่นว่า Saint-Germain นะตัวนี้ก็เป็น Celine ตัวแรกที่เราได้มาเป็นกลิ่นดอกส้มอีกแล้วแต่อันเนี้ยจะเป็นแบบดอกส้มที่หอมเหมือนดมจากต้นส้มจริงๆเป็นแบบกลิ่นดอกกลิ่นใบอะไรอย่างเงี้ยคือมันใช่แบบกลิ่นดอกส้มเลย
แบบมันมาครบหมดเลย
ใช่เป็นดอกส้มที่ครบมากเนาะตัวเนี้ยเป็นกลิ่นดอกส้มบวกวานิลานะคะ
ทำให้ character กลิ่นมันออกมาแล้วมันมีความ unique ฉีดแล้วดูโต
ดูเป็นดูแพงเนาะ
ดูสง่างามดูน่าเชื่อถือ
ใช่ดอกส้มบวกวานิลาคือหอมมากคือวานิลามันก็จะแบบหวานๆใช่ไหมแล้วดอกส้มมันก็จะมีความแบบเปรี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ยหอมแบบดอกไม้อย่างเงี้ยพอมันมารวมกันแล้วก็กลิ่นมันจะแบบมวลๆนิดนึงไม่ได้แบบใสโปร่งเหมือนตัวอื่นๆที่เรารีวิวไป
เออฉีดแล้วดูแบบมีพลังอะไรเงี้ย แล้วก็
แล้วกลิ่นก็ทนนะคะมันก็จะแบบฟุ้งกระจายติดตัวตลอดเลยเป็นแบบหอมเป็นน้ำหอมหน้าฝนที่หอมแพงมาก
เออใช่ใช่ทน ใช่แล้วแบบมันจะมีความเขียวมา blend อะเหมือนเราแบบขยี้ใบส้มลงไปด้วยอะมันทำให้มีทั้งความเขียวแล้วก็ความเผ็ดนะคะแล้วก็แบบโดยรวมก็เป็นกลิ่นดอกไม้ขาวใครแบบชอบดอกไม้ขาวอยู่แล้วแล้วก็แบบเบื่อดอกไม้ขาวเดิมๆอย่างเงี้ยอยากจะลองกลิ่นที่มีวานิลาเสริมมาด้วยมันทำให้แบบมีความน่าตื่นเต้นน่าสนใจมากขึ้นก็คือตัวเนี้ยน่าลอง
ใช่ซึ่งเราก็เคยรีวิวแบบเต็มๆรวมกับ Celine กลิ่นอื่นๆด้วยนะคะก็ไปดูกันได้ในคลิปรีวิวบ้าน Celine ค่ะ แล้วก็ตัวถัดไปตัวสุดท้ายของวันนี้นะคะ
ค่ะก็คือ
จากบ้าน Diptyque ชื่อกลิ่นว่า Vetyverio นะซึ่งเป็นกลิ่นโปรดสมัยแรกๆที่มิ้นเข้าวงการ Diptyque เลยกลิ่นมันมีความแบบ fresh spicy ไม้สมุนไพรไอดินเนี้ยเป็นกลิ่นที่มีความ unique เข้าใจยากที่สุดใน5ตัวนะเหมือนเราแบบเข้าป่าดงพงไพรมีนกร้องอ่ะ
ตัวเนี้ยมันมีความหอมติดเขียวที่สุด ในบรรดาทุกตัว แล้วเวลามาดมกลิ่นนี้มันจะได้ feeling กลิ่นไอดินนะคะ เวลาเราเหมือนเด็ดหญ้าก็ได้เด็ดหญ้าขึ้นมา แล้วก็มันจะมีกลิ่นดินผสมกับกลิ่นเขียวของหญ้า ชื้นๆฉ่ำๆเขียวๆสดชื่นแบบนั้นเลยอะค่ะ
อืม
แล้วก็บางครั้งมันก็จะมีกลิ่น smoky เข้ามานิดๆ กลิ่นมีความซับซ้อนมาก เหมือนเวลาเรานั่งดูงานศิลปะที่มันมี detail เยอะๆ เวลามาดม Diptyque ตัวนี้มันก็แบบนั้นเหมือนกัน เหมือนแบบต้องตั้งใจดมด้วยความที่โน้ตกลิ่นมันเยอะแล้วมันซับซ้อนมันละเอียดอะ
อืมใช่ยิ่งดมยิ่งหอมเนาะตัวเนี้ยแบบเป็นน้ำหอมที่น่าตั้งใจดมอะตัวเนี้ยคือกลิ่นเขามีความแบบสงบดูดีแล้วก็สุขุมด้วยนะคะกลิ่นเขาก็จะมีแบบเจอเรเนียมมันก็จะมีความแบบสดชื่น
ประมาณนั้น ใช่แบบต้อง
spicy หน่อยๆเนาะ
มีความเผ็ดๆเนาะ
แล้วก็มีกุหลาบเลมอนอย่างเงี้ยมันก็จะแบบหวานกลิ่นใสๆหวานปลายๆเลยค่ะมีหญ้าแฝกมีมัสมี carrot seed อย่างเงี้ยเป็นกลิ่นธรรมชาติที่แบบดมสบายอ่ะ
กลิ่นแบบ กลิ่นจันเทศกับใบกะวานนะหอมกลางวันกลางวานแล้วก็เผ็ดเผ็ดหวานหวานนิดนึง
ตัวนี้ก็แนะนำอีกตัวหนึ่งนะคะ
ประมาณนั้น ใช่ค่ะ
โอเคค่ะวันนี้เราก็รีวิวทั้งหมด5ตัวเนาะที่เราหยิบมาคิดว่าเป็นน้ำหอมที่เหมาะกับหน้าฝน
กลิ่นมีความอย่างเงี้ยแหละแบบติดดินหอมเขียวๆดมแล้วสดชื่นผ่อนคลาย blend
กลิ่นชุ่มฉ่ำเย็นๆ
ฉีดแล้วก็ blend ไปกับบรรยากาศช่วงนี้ได้ดีมากๆนะคะ
ใช่ก็แนะนำนะคะหยิบมาฉีดช่วงนี้ก็จะยิ่งรู้สึกว่าหอมขึ้น
วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามคลิปของพวกเรา
ใช่ค่ะเราก็ลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ